เอาละครับคุณรักครับ เมื่อวานนี้ข่าวคราวการบ้านการเมืองเข้มข้นมากๆ แล้วก็จะเข้มข้นต่อไปใน อีกหนึ่งวันข้างหน้า ซึ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ว่าแคนดิเดตนายกอย่างคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งน่าจะผ่านฉลุย นะครับ แต่ในขณะเดียวกันหลายๆเสียงก็ยังจะต้องมันมีข่าวคราวฝุ่นตลบไปหมดอะฟากนั้นฟากนี้ก็ว่ากันไป ก็ติดตามข่าวคราวก็ใจแข็งๆแล้วก็ดูกันไป นะครับ เพราะส่วนใหญ่จริงๆที่คุยกันเนี่ยมันก็ยังเป็นสมมติฐาน ถึงแม้ว่าคลื่นใต้น้ำมันมีปฏิบัติการกันบ้างของทุกฝ่ายนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของการเมือง มันก็ จะต้องทำงานกันไปแบบนี้แหละนะ จะต้องทำงานกันไปอย่างนี้ มีการคุยกันตกลงกัน นะครับ แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งการคุณคิดยังไง ผมคิดยังไง ทำไมต้องเป็นแบบนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราจะเอายังไงนะ ต่างๆ ก็มีการพูดคุยกันไป แต่พอมันขึ้นมาบนเหนือยอดภูเขาน้ำแข็งบ้างบางส่วนเนี่ย แค่นี้เองก็ดูสับสนวุ่นวายพอสมควร ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้พูดคุยกันไป ทั้งสวทั้งนักวิเคราะห์การเมือง ทั้งนักวิจารณ์ ทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เกี่ยวข้อง ผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมาย ผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจ นักการเมืองในฝากฝั่งต่างๆ เยอะแยะไปหมดครับ ก็ ก็ฟังไว้ ฟังไว้ ก็ฟังไว้นะ แต่สำคัญก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมีการประชุม รัฐสภา ก็คือการประชุมสอง สองสภานะ สภาบนกับสภาล่าง สภาบนก็คือสภาสวที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ กับสภาสสเอาอย่างนี้แล้วกันนะ สภาบนกับสภาล่างเนี่ยคุยกัน ประชุมกันทั้งหมด เจ็ดร้อย เสียง ซึ่งจะต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่เป็นแคนดิเดตออกมา จะมีคู่แข่งหรือไม่มีคู่แข่งไม่รู้ ทางฝากที่เขาจับกันแน่น แปดพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมาก รวมกันได้ รวมกันแล้วได้ สามร้อยสิบแปด เสียงเนี่ย แน่นอนก็เป็น เป็นเป้าหมายเดียวกันเลย มีการทำ เอ็ม โอ ยู มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่า จะเสนอ หัวหน้าพรรคก้าวไกล คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นพรรคที่ได้รับเลือกเป็นเสียงอันดับหนึ่ง นะครับ มี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง นะครับ เข้าโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย นะครับ โดยที่เพื่อนๆในพรรคต่างๆก็ไม่ส่งใครแข่ง มันแข่งไม่ได้อยู่แล้วนะ เราก็จะโหวตกันไป นะ ส่วนที่มีคำถามว่าแล้วถ้าครั้งแรกไม่ผ่านครั้งสองจะยังไงกันต่อนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวกระเซ็นกระสายออกมา จริงๆก็จากฝั่งก้าวไกลนั่นแหละว่า มันมีตัวอย่างจากสหรัฐอเมริกานะการโหวตโหวตเลือกประธานสภาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเลือกกันถึงสิบห้าครั้งมีการโหวตกันถึงสิบห้าครั้งครั้งที่หนึ่งไม่ได้ครั้งที่สองไม่เห็นด้วยครั้งที่สามยังต้องขอคะแนนกันต่อไปครั้งที่สี่ที่ห้าหกจนสิบห้าครั้งนะครับ จนสิบห้าครั้ง แต่บ้านเราก็รอดูว่าพรุ่งนี้หลายคนก็บอกว่าอาจจะครั้งเดียวแล้วผ่านเลยซึ่งน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นในวันพรุ่งนี้ ช่วงเช้ามีการเปิดการประชุมในพรุ่งนี้นะครับก็คาดการณ์ว่าท่านประธานรัฐสภาท่านอาจารย์วันนอร์เนี่ยท่านก็ออกมาบอกว่าเช้าก็มีการประชุมแล้วก็จะเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายแสดงความคิดเห็นกัน โดยที่ทางสวเนี่ยเขาจะได้เวลาสองชั่วโมง นะครับทางสสก็จะได้เวลาสี่ชั่วโมงทั้งหมดรวมแล้วประมาณหกชั่วโมงด้วยกันที่จะที่จะมีการอภิปรายพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นกันว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คาดว่าเวลาน่าจะประมาณสักห้าโมงเย็น นะครับก็จะเริ่มต้นโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นที่จับตาดูแล้วไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะทั่วโลกฮะคุณรักสำนักข่าวทั่วโลกเสนอข่าวนี้ สำนักข่าวใหญ่ๆทั่วโลก นะครับเสนอข่าวนี้แล้วก็เป็นที่จับตาดูพรุ่งนี้ก็เชื่อว่าคงจะคึกคักล่ะ ในขณะเดียวกัน ฝากฝั่งประชาชน ที่ลุ้นที่ลุ้นนะครับว่า จะโหวตออกมาแล้วเป็นยังไงเนี่ยทุกคนก็อยากไปวุ้นอยากไปวุ้นอยากไปลุ้นนะ แถวแถวบริเวณ รัฐสภา แถวแถวสี่แยกเกียรติกาย ซึ่งทางกทม นะร่วมกับทางสภาเนี่ยก็มีการจัดบริเวณพื้นที่ไว้ให้ กับผู้คนที่จะไปลุ้นกัน นะครับแล้วก็คงจะเตรียมห้องน้ำห้องท่านะผมว่าบรรยากาศมันก็ดีนะครับบรรยากาศมันก็ดูเป็นมิตรและเป็นดูอบอุ่นคึกคัก ดีงามมีการเตรียมตัวปล่อยให้ ผู้คนที่อยากจะไปลุ้นที่สภาเนี่ยก็ไปลุ้นกัน เขาก็มีการจัดกัน แต่ทางทางตำรวจเองก็มีการประกาศนะครับว่าก็อย่างน้อยถ้าจะมีการไปลุ้นไปเชียร์กันเนี่ยก็อย่าไปชุมนุมเกินใกล้สถานที่ประชุมเนี่ย ให้ห่างออกมาสักห้าสิบเมตร ประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องที่น่ารักผมว่าข่าวนี้เป็นเรื่องที่น่ารัก แล้วก็คาดว่าคงจะคงจะเป็นบรรยากาศอบอุ่นสบายๆ นะครับในการ โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในวันพรุ่งนี้ แต่เมื่อวานเนี้ยข่าวคราวมันออกมาเยอะแยะไปหมดเลยฝุ่นตลบหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวตุ้มตุ้มต่อมใช่ไหมว่ากกตจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรจนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ไม่มีมติในที่ประชุมของกกตว่าจะยื่นเรื่องนี้ต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไร เราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรก็เดี๋ยวรอประชุมจะเป็นมติกันต่อไปยังไงนะวันนี้ก็มีการประชุมกันอีก นะครับเอ๊ะหรือพรุ่งนี้ นะประมาณนี้นะครับก็รอติดต่อกันติดตามกันต่อไป ในขณะเดียวกันก็ เมื่อวานนี้ครับ เอาที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก่อน หัวหน้าพรรค นะครับได้ประกาศลาออกจากการซึ่งจริงๆอ่ะอันเนี้ยท่านเคยได้ เกริ่นเคยได้ ได้บอกเอาไว้แล้วนะครับ นะ ว่าท่านอ่ะหลังจากที่เป็นเสาเข็มให้กับพรรคจัดตั้งพรรคเพื่อนำไปสู่ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาเป็นพระมหากษัตริย์เป็นประมุขได้แล้วเนี่ย ท่านก็จะขอถอยห่างออกไป นะเปิดโอกาสให้คนอื่นๆในพรรคเนี่ยได้ทำหน้าที่กันต่อไป นะ ตอนแรกเองก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการที่จะประกาศรับรองจากกกตเนี่ยดูเหมือนลูกพรรคเองก็ได้ขอร้องท่านให้อยู่ต่อไปก่อน นะเป็นเป็นเสาหลักให้กับพรรคต่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน พอหลังจากกกตรับรองสสห้าร้อยคนเข้าสภาเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยหมดเนี่ยก็ถึงเวลา นะซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ผิดการคาดหมาย นะครับท่านก็ได้ประกาศลาออกเมื่อวานนี้จากสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยนะครับ แล้วก็เลื่อนคุณถากรเลขาธิการพรรคเนี่ยขึ้นมาแทน นะครับ ก็ ก็เป็นไปตามคาดแต่ในขณะเดียวกันนักคาดการณ์ต่างๆหรือนักวิเคราะห์ต่างๆก็ ก็ยังตั้งข้อสังเกต มากมาย นะมีข้อตั้งข้อสังเกตเยอะแยะไปหมดว่าเอ๊ะทำไม มาลาออกในช่วงจังหวะนี้ในในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะอีกสองวันอีกหนึ่งวันข้างหน้าว่างั้นเถอะจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกแบบนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรมีนัยยะทางการเมืองอะไรอย่างไรหรือไม่ นะครับหรือรวมไปถึงก็ยังบอกว่าหลังจากที่เลื่อนคุณถากรตันทสิทธิ์ เลขาขึ้นเลขาธิการพรรคเนี่ยขึ้นมาแทนแล้วเนี่ยเอ๊ะยังจะมีการลาออกอีกไหมเพื่อที่จะในที่สุดเนี่ยจะไปถึง แดดดี้ คุณ ดูสิผมก็ <laughs> นะขึ้นมาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่า ติดอยู่ที่ริมฝีปาก ตีตายเลย นะครับตอนนี้สมองผมเนี่ยไปนึกถึงที่คุณทิมพิธา <laughs> คุณทิวาเออคุณพิธาอะไร คุณสิทธา ผู้พันปุ่นคุณ เออมันนะบางทีสมองทำงานไม่ทันจะเลื่อนไปถึงตรงนั้นไหมนะเพื่อคุณได้คุณสิทธาขึ้นมาให้ได้นะ ประมาณอย่างเงี้ยมันก็มีการว่ากันไปอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันยังมาไม่ถึงหรอกเมื่อวานนี้ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับจากรองหัวหน้าพรรคนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าว่าก็มันยังไปไม่ถึงหรอกแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวนะคุณรัก ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ นะครับแต่ว่าก็ได้แค่บอกว่า ตรงนั้นยังไปไม่ถึง นะ คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าไงบอกว่าความตั้งใจของฉันในวันนี้คือการสร้างพรรคไทยสร้างไทยให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนซึ่งก็ปรากฏว่าเราได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ส่งสสของเราเข้าสู่สภาหกคน เป็นความซาบซึ้งในพระคุณของพี่น้อง ที่เราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ไม่ให้พี่น้องผิดหวังนะครับ นะ คุณหญิงสุดารัตน์เองก็ยังยืนยันถึงจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยนะครับที่จะโหวตให้พรรคที่มีเสียงอันดับหนึ่งตามครรลองประชาธิปไตยก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบและจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จพร้อมขอเรียกร้องไปยังสมาชิก วุฒิสภานะครับทั้งสองร้อยห้าสิบคนให้ยึดหลักการประชาธิปไตยไม่ฝืนเจตจำนงของประชาชนซึ่งมีแต่จะนำพาประเทศ ไปสู่ความล่มความขัดแย้งครั้งใหม่นะ ท่านก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ และแน่นอนนะครับบัญชีรายชื่อลำดับต่อไปเนี่ยก็ได้แก่คุณฐากรตันทสิทธิ์เลขาธิการพรรคตอนแรกก็มีข่าวมีคนตั้งข้อสังเกตใน Twitter ผมเห็นนะหลายเสียงเลยบอกว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ทำไมนะเสียงของคนที่จะโหวตให้คุณพิธาก็จะหายไปหนึ่งเสียงสิเพราะว่ามันจะเลื่อนมาไม่ทันแต่จริงๆทันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการการประกาศลำดับต่อไปขึ้นมานะครับบอกว่าทันทันเสียงไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ก็เป็นที่พี่สังเกตของนักนักสังเกตการนักวิเคราะห์การก็ว่ากันไปต่างๆนานาเมื่อวานนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่มากเลยทีเดียวก็คือ การประกาศ วางมือทางการเมือง ของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะหลังจากที่ดูเฉยๆแล้วหลายคนก็เรียกร้องอยู่ว่าจะเอายังไงกันแน่ท่านแพ้เลือกตั้งแล้วจะยังไงเมื่อวานนี้ชัดเจนแล้วครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับบอกว่าขอวางมือทางการเมืองและลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ขอให้การสนับสนุนการทำงานของพรรคต่อไป ซึ่งอันเนี้ยนักวิเคราะห์วิจารณ์ก็ ทุกฝักทุกฝ่าย ฝ่ายที่รักท่านก็ ก็เสียใจนะเศร้า ฝ่ายที่ไม่ได้รักท่าน ก็แน่นอนนะก็ดีใจอันนี้ก็เป็นเรื่องแน่ๆนะทั้งสองฝั่งมีรักมีไม่รัก มีชอบมีไม่ชอบมีเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับเป็นธรรมดามันก็เลยมีเสียงออกมาเยอะแยะไปหมด เมื่อวานนี้ทวิตเตอร์ก็ถล่มทลายเหมือนกันรวมไปถึงนักวิเคราะห์วิจารณ์ก็ออกมาให้ความคิดเห็นมากมายแล้วมันก็มันมีการวิเคราะห์อีกครับไปต่างๆนานาในทิศทางทางการเมืองต่อจากนี้ แต่เรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจนะมันจะเป็นไปได้จริงเหรอเนี่ยมันจะต้อง จะต้องนั่งดูนะมันมีการวิเคราะห์ครับบอกว่า ท่านท่านประกาศวางมือเนี่ยมันแปลว่า มันแปลว่าหลังจากที่ พี่น้องสองคน ก็คือท่านประยุทธ์จันทร์โอชากับท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็แยกฝั่งออกมานะครับเป็นรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ แยกออกไปเป็นสองฝั่ง นะแต่พอเลือกแล้วทั้งสองฝั่งนี้ก็ได้เป็นพรรคอันดับสามอันดับสี่อะไรเนี่ยก็ว่ากันไปคะแนนเสียงประมาณสามสิบหก กับ สี่สิบที่นั่งเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ามันก็ยังเป็นพรรค รอง รองในฟากฝั่งที่เป็นรัฐบาลเดิม นะ รองภูมิใจไทยซึ่งได้มาเจ็ดสิบเอ็ด ก็ดูเหมือนว่าการที่จะดัน ถ้าจะดันท่านใดท่านหนึ่งขึ้นไปเป็นนายกสมมติว่ามีโอกาสเนี่ยนะฮะมันก็จะดูเหมือนไม่สง่างาม จะเป็นไปได้ไหมการถอยทางการเมืองครั้งนี้ ของ น้องชายอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย นะครับเพื่อจะถอยให้พี่ชายอย่างประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย มีโอกาสรวมพรรคระหว่าง รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ พลังประชารัฐสี่สิบ รวมไทยสร้างชาติสามสิบหก ถ้ายุบรวมกันแล้วเนี่ยมันจะได้เจ็ดสิบหกครับ ซึ่งก็จะ เป็นพรรคที่มีคะแนนมากกว่าภูมิใจไทยถ้ารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งภูมิใจไทยเขาเจ็ดสิบเอ็ด รวมกันแล้วถ้าสองพรรคนี้ยุบรวมกันจะได้เจ็ดสิบหก อันนั้นก็ง่ายละนั่นก็คือพรรคอันดับหนึ่งซึ่งก็ชอบธรรมที่จะบอกว่าพลเอกประวิตรจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้มีคนวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปยังไม่ต้องวิตกกังวล นะ รอดูในวันพรุ่งนี้ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะมาถึงแล้วแน่ๆนะครับพรุ่งนี้เนี่ย จะมีการโหวตนายกสวจะว่ายังไง ฝั่งที่เห็นด้วย ก็ว่ากัน แต่เมื่อวานนี้ก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าฝั่งที่เห็นด้วยเนี่ยถูกข่มขู่ โดยที่เอา กลุ่มไลน์ของสวเนี่ยออกมาให้เห็นว่ามันมีการ ถูกข่มขู่แล้วก็ออกมาว่าขอร้องเถอะจากสวท่านหนึ่งนะว่าอย่าทำอย่างนี้กันเลย นะครับอันนั้นก็ลองดูกันไปนั่นก็เป็นอีกข่าวคราวหนึ่งนะ นะครับว่าว่ามันมีการอย่างนี้จริงๆก็อย่างที่บอกว่าคลื่นใต้น้ำเนี่ยก็ยังคงเป็นคลื่นใต้น้ำที่ยังต่อสู้กันไป นะส่วน ฝากรัฐบาลเดิมในปัจจุบันเนี่ยแต่ละพรรคอย่างภูมิใจไทยอย่างพลังประชารัฐอย่างไทยสร้างชาติเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ย จะปล่อยให้ฟรีโหวตหรือไม่อย่างไรแต่ทั้งหมดก็ดูเหมือนประสานเสียงเป็นเป็นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนกันนะครับบอกว่าเขาจะไม่โหวตเลือกพรรคที่สนับสนุนการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้ก็ลองดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าในที่สุดแล้ววันพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรกันต่อ นะแต่อย่างไรก็ตามทีนะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า มันควรมีหลักการ เราทิ้งหลักการไม่ได้นะครับหลักการมันจะต้องเดินไปสู่หลักการไม่ว่าหลักการนั้น ใครจะอ้างว่ายังไงอ่ะแต่มันต้องยึดไว้แม่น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  ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไม่มีหลักการเราไม่ยึดหลักการเราไม่เคารพกติกากันนะครับ ไม่รู้สังคมโลกมันจะอยู่กันยังไงอย่าว่าแต่ประเทศไทย นะสังคมโลกมันจะอยู่กันยังไงเพราะแต่ละคนมันมีความคิดที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วแต่กติกาเท่านั้นนะ ที่มันจะเป็นตัวบ่งชี้ ว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆก็รอลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้และวันนี้ยังมีการประชุมสภาก็เป็นเรื่องที่น่าจับตาดูที่น่าสนใจและคงมีข่าวคราวมากมายให้คุณติดตามและพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามและคุณรักครับ อย่าลืมทำความดีครับจะได้มีความสบายใจพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อขอบคุณมากๆสวัสดีครับ